สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอครับ เอาไงดีคุณหนูอุ๊งอิ๊ง ตื่นขึ้นมาตกใจกับข่าวนี้ สถานทูตสวีเดนประกาศยกเลิกการเชื่อมสัมพันธไมตรีทางการทูตกับประเทศเขมรแบบถาวร ความหมายคือยุติการทูตกับประเทศเขมรย้ายออกจากเขมรขอใช้ทูตสวีเดนในประเทศไทยมองดูอยู่ห่างๆ ตามมาด้วยข่าวที่คาดว่าน่าจะประมาณสิบกว่าประเทศ ที่เคยให้เงินสนับสนุนช่วยเหลือประเทศเขมรมาตลอดจะยุติการให้เงินช่วยเหลือไปแบบถาวร ไม่ขอเข้ามาวุ่นวายกับประเทศเขมรอีกต่อไป น่าจะเข้าใจได้ว่า สวีเดนคือสมาชิกใหม่เอี่ยมถอดด้ามของนาโต้กับปัญหาท่าเรือเรียมในทะเลอ่าวไทยที่ตอนนี้ในทั่วโลกเขารู้กันหมดแล้วว่า เขมรยกให้จีนมาสร้างฐานทัพเรือในประเทศของตนเองเรียบร้อยแล้ว ฐานทัพเรือเรียมอยู่ห่างสิงคโปร์แค่ หนึ่งพัน กิโลเมตร แต่ควบคุมพื้นที่เขตพิพาททางเส้นแบ่งเขตเดินเรือทางทะเลของประเทศในกลุ่มอาเซียนทั้งหมด และในปัจจุบันจีนได้ส่งเรือยามชายฝั่งออกตรวจพื้นที่ทางทะเลจีนใต้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว โดยประกาศว่า พื้นที่ทางทะเลทั้งหมดที่จีนเขียนขึ้นมาเองเป็นของจีนประเทศไหนห้ามละเมิดโดยเด็ดขาดซึ่งแน่นอนว่าก่อนหน้านั้นจีนก็มีปัญหากับสิงคโปร์เรื่องช่องแคบมะละกา ที่จีนไปขีดเอาแนวเส้นทางทะเลไปเป็นของตนเองทั้งหมดรวมไปถึงหมู่เกาะต่างๆของฟิลิปปินส์ที่อยู่ในเขตที่จีนขีดเส้นแดนเอาตามใจชอบก็ย่อมเป็นของจีนโดยไม่สนใจคำพิพากษาของศาลโลก ปัจจุบันจีนขีดเส้นแดนทางทะเลจีนใต้ที่รวบเอาพื้นที่ทางทะเลทั้งหมดจากทั้งสิงคโปร์อินโดนีเซียฟิลิปปินส์เวียดนามบรูไนและมาเลเซีย โดยได้ส่งเรือตรวจการเข้าประจำที่ฐานทัพเรือเรียมในเขมรจำนวนสองลำในขณะที่เขมรเริ่มขุดคลองฟูนันเตโชเพื่อทะลุออกมาทางอ่าวไทยและมีความพยายามชี้เป้าเอาเกาะกูดของไทยให้มาอยู่ในแนวเขตแดนของเขมรเพราะมีพี่ใหญ่อย่างจีนหนุนหลังอยู่ แถมมีเครือญาติสนิทที่มาจากคนตระกูลชินวัตรที่ขึ้นเป็นผู้นำของประเทศไทย หลังจากก่อนหน้านั้นกว่า สิบเจ็ด ปีที่เขมรไม่เคยพูดถึงเกาะกูดของไทยเลย มีประเด็นเล็กน้อยจากจีนในเรื่องที่กองทัพอากาศของไทยในเมื่อไม่ซื้อเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก รุ่นใหม่ของสหรัฐอเมริกาแล้ว ทำไมกองทัพอากาศของไทยถึงหันไปซื้อเครื่องบินขับไล่กริฟเฟนยกฝูงจากสวีเดนแทนที่จะซื้อเครื่องบินขับไล่ตระกูลเจของจีน กับคำถามนี้คงไม่ต้องไปสนใจ เพราะแค่กริปเฟนลำเดียวที่กองทัพอากาศไทยเคยนำมาฝึกร่วมกับเครื่องบินขับไล่ตระกูลเจของจีนทั้งฝูง ผลก็คือกองทัพอากาศไทยชนะขาดไม่เห็นฝุ่น เครื่องบินก็ส่วนหนึ่งนะ แต่ผมว่ากองทัพอากาศไทยบินเก่งกว่าจีนเยอะมาก ข้อนี้จีนก็รู้ดี เพราะหน้าแหกกลับไป และประเมินกองทัพอากาศไทยไว้ต่ำเกินไป เพราะแท้จริงจีนเองก็เป็นเจ้าเวหาไม่นาน ไม่มีประสบการณ์ใช้รบจริง ต่างจากฝูงรบของญี่ปุ่นที่จีนไม่ค่อยอยากเข้าไปยุ่งสักเท่าไหร่ กลัวถูกสอยร่วงยกฝูง เพราะขนาดสหรัฐอเมริกาที่ขึ้นชื่อเรื่องเจ้าเวหา ยังเคยเจอพิษสงของฝูงบินญี่ปุ่นมาแล้วในสงครามโลกครั้งที่สอง การแสดงออกทางการทูตของสวีเดนชี้ให้เห็นว่า ฐานทัพเรือเรียมของเขมรคือเป้าหมายและการเฝ้าจับตามองของนาโต้มาตลอด จากพฤติกรรมที่เขมรเลือกอยู่ข้างฝั่งของจีนอย่างเปิดเผย ก็ไม่ต่างไปจากพฤติกรรมของนายเศรษฐาที่แอบเอาประเทศไทยไปเข้าร่วมกับกลุ่มบริกอย่างเงียบๆที่มีจีนเป็นพี่ใหญ่อยู่ โดยไม่ผ่านสภาความเห็นชอบและแน่นอนว่าพฤติกรรมแบบนี้ทำให้หลายฝ่ายตั้งประเด็นและมีข้อสงสัยว่ารัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยมีเป้าหมายหรือมีผลประโยชน์อะไรกับเขมรในเรื่องเกาะกูดของไทยหรือไม่ และดูเหมือนว่ามีพฤติกรรมที่อิงไปทางจีนอย่างชัดเจนมากผิดปกติที่เคยเป็นมาจากที่เคยวางตัวเป็นกลางมาตลอด ปัจจุบันทั่วโลกยอมรับแล้วว่ารัสเซียไม่ใช่เบอร์สองของโลกในเรื่องแสนยานุภาพทางทหาร จากผลการทดสอบให้รบกับยูเครนและสอบตกไม่เป็นท่า ทำให้รัสเซียสูญเสียทหารไปมากกว่า เก้าหมื่น นายและทำให้ยุทโธปกรณ์ทางทหารต้องมาลายหายไปเกือบหมดประเทศ ต้องหันมาอาศัยใช้โดรนของจีนและอิหร่านแทน และออกมาข่มขู่สหรัฐอเมริกากับนาโต้ว่า ถ้าส่งขีปนาวุธระยะไกลให้ยูเครนรัสเซียจำเป็นต้องนำเอาอาวุธนิวเคลียร์ออกมาใช้ สรุปคือ รัสเซียกลัวยูเครนใช้ขีปนาวุธระยะไกลยิงถล่มใส่กรุงมอสโก ส่วนสหรัฐอเมริกาเจ้าเล่ห์ใช้ทหารยูเครนไปเป็นหนูทดสอบอาวุธของตนเอง ผลออกมาก็คือซาอุดิอาระเบียจากที่เคยมีความหวังว่าอาวุธของรัสเซียจะมีประสิทธิภาพเทียบเคียงของสหรัฐอเมริกาตอนนี้ต้องนิ่งเงียบสนิทเอาไว้ก่อน ในขณะที่จีนก็มีความพยายามขายอาวุธให้ซาอุดิอาระเบียมาตลอดเพราะเชื่อมั่นว่า อาวุธของตนเองนั้นเทียบเคียงและมีประสิทธิภาพไม่ด้อยไปกว่าสหรัฐอเมริกาเลย พูดมาถึงตรงนี้เข้าใจได้ว่าท่าทีของนาโต้โดยเฉพาะกับสวีเดนที่เป็นตัวเปิดเกมรวมไปอีกกว่าสิบประเทศ ที่ยุติการให้ความช่วยเหลือทางการเงินกับเขมรมีแนวโน้มว่าเขมรจะกลายเป็นสนามทดสอบอาวุธของจีนกับนาโต้ในเขตทะเลจีนใต้และฝั่งของอ่าวไทย ถ้าพูดให้เข้าใจจริงๆเราอยากเห็นรัฐบาลไทยต้องแสดงท่าทีเป็นกลางอย่างชัดเจน แต่ความสัมพันธ์ส่วนตัวของตระกูลชินวัตรกับตระกูลฮุนเซนนั้นมันหยั่งรากลึกลงไปมาก ที่อาจนำพาประเทศชาติเข้าไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงได้จากผลประโยชน์ของสองตระกูลนี้หรือไม่ ทักษิณกับคุณหนูอุ๊งอิ๊งคงต้องออกมาให้คำตอบกับคนไทยอย่างชัดเจนดูเหมือนว่าภายในของทหารก็คงรู้กันอยู่ไม่เช่นนั้นจะมีนายทหารระดับสูงที่เชี่ยวชาญการรบได้ออกมาร้องเพลงรักชาติไทยให้นายทักษิณฟังอยู่ทุกวันนี้ และร้องเป็นในๆว่าหากถึงจุดที่เหลืออดและทหารต้องอดทนไม่ไหวความบรรลัยและความพินาศสันตโลนี้จะรับกันไหวไหม การเป็นรัฐบาลที่ดีและฉลาดนำพาประเทศให้รอดพ้นภัยได้นั้นต้องไม่มีพฤติกรรมที่แสดงออกมาว่าอยากเป็นขี้ข้าของประเทศใดๆทั้งสิ้น เพื่อผลประโยชน์ของตระกูลตนเองต้องวางตัวเป็นกลางไม่ใช่นำรัฐบาลมาอยู่ภายใต้อุ้งตีนของนายฮุนเซนแค่เขาออกปากเชิญก็เตรียมพาคณะครม.ทั้งหมดไปหมอบกราบเท้าของฮุนเซน ปัจจุบันควรมองโลกแห่งความเป็นจริงได้แล้วว่ารัสเซียไม่ใช่คู่ต่อสู้ของนาโต้อีกแล้ว ขนาดตุรกีจอมกบฏของนาโต้ยังหุบปากเงียบเพราะหลงเข้าใจผิดคิดว่ารัสเซียจะเจ๋งเหมือนที่คิดไว้แต่ในปัจจุบันความจริงก็คือเป้าหมายของนาโต้ก็คือจีนที่นาโต้มีความกระสันอยากทดสอบอาวุธของจีนมากที่สุดในตอนนี้ว่าสมราคาคุยหรือไม่ ส่วนเขมรไม่ต้องคิดอะไรให้มากแค่ยกฐานทัพเรือเรียมให้จีนไปแล้วจีนให้อาวุธมานิดๆหน่อยๆก็ทำตัวห้าวเป้งและสุดท้ายเขมรจะกลายเป็นประเทศที่อาเซียนรังเกียจที่สุดเพราะคือตัวต้นเหตุที่นำจีนเข้าสู่ความขัดแย้งที่จะรุนแรงขึ้นในเขตพิพาททางทะเลจีนใต้ เตรียมตัวส่งแรงงานเขมรกลับบ้านให้หมดดีกว่าและเตรียมปิดพรมแดนทั้งหมดด้วยและปล่อยให้ทั่วโลกเขารุมกินโต๊ะเขมรให้เข็ดขยาด ประเทศไทยมองให้ครบสามร้อยหกสิบองศา มองไม่เห็นประโยชน์อะไรสักอย่างที่จะได้จากเขมรจะมีแค่คนในตระกูลชินวัตรเท่านั้นที่มองเห็นผลประโยชน์จากเขมรอยู่เจ้าเดียวเท่านั้น ขนาดผู้นำของสวีเดนยังมองออกเลยว่าเขมรคบไม่ได้เขาเลยขี้เกียจเสียเวลาที่จะมีสัมพันธ์ทางการทูตต่อไป คบเขมรมีแต่ขาดทุนหาประโยชน์ไม่เจอสักอย่างแถมนำภัยมาสู่คนในประเทศของตนเองด้วย เดชา นฤนาถ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวันสวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ